สวัสดีตอนบ่ายของมาส่งแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องของฉันบ้าง
Hmm.
โอ้ไม้ถูพื้นสีชมพู สุดยอด เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมมากในการกำจัดใยแมงมุมออกจากบ้าน แมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เออ แบบนี้มีแค่ในหนังสยองขวัญเท่านั้นแหละ เออ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะเออ เออเขายังชั่วไอ้สัตว์ประหลาดเอ้ย ตอนนี้ฉันจะขังแมงมุมไว้ในคุกที่ดูดฝุ่นให้หมด แล้วในกล่องของฉันมีอะไรบ้างอ๋อถุงมือยาง เจ๋งเลย ตอนนี้กำจัดขยะออกให้หมดจากบ้านในฝันของฉัน ใยแมงมุมออกไป เยี่ยม ฮะเจ๋งมาก โอ้ว้าว อ๋อใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันว้าว พรมสีชมพูนี่เหมาะกับฉันมากเลย แต่ตอนนี้ต้องใช้มันสำหรับทำผนังบ้านของฉัน เอาละที่เย็บกระดาษ งั้นก็มาเริ่มปูพรมสีชมพูให้ทั่วบ้านกันเลย ฉันชอบสีนี้มากๆอ๋อสวยงาม แล้วก็หัวใจสุดน่ารักอยู่บนหลังคาด้วย อืม ฉันว่านี่มันเหมาะกับฉันมากเลย ต้องตัดผมสักหน่อย แต่ไม่ใช่ผมของฉัน แต่เป็นที่บ้านต่างหาก มันต้องได้รับการดูแลเหมือนกัน อืม สมบูรณ์แบบ เออ เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้ ดูนี่สิ พริงเกิลสีฟ้า เพื่องานนี้เลย ในที่สุดมันก็มีประโยชน์ที่ฉันกินพริงเกิลมาตลอดชีวิตและสะสมกระป๋องมาด้วย ฉันเตรียมมันไว้สำหรับงานนี้ แล้วก็เยลลี่หมีสีฟ้าของโปรดด้วย แล้วก็โอริโอที่หลังคา ใช่ดูดีมาก แล้วก็ธงด้วย แล้วก็เออ มีอาทำอะไรเนี่ย อ๋อ ฉันก็กำลังเป่าลูกโป่งไงล่ะ ลูกโป่งสีเหลืองเหมาะกับการทำบ้านของฉันมากเลย ก่อนอื่นเราต้องเป่าลูกโป่งให้หมดก่อน แล้วก็ อันสุดท้ายแล้ว โอ๊ยเหนื่อยจังเลย โอ๊ยเป็นลม เออมีอาเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นไร เจ๋ง เฮ้อ ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งบ้านของฉันแล้ว มาเริ่มจากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบน ลูกโป่งสีเหลืองทำให้ฉันนึกถึงไส้กรอกยาวๆเลย แล้วก็พระอาทิตย์ด้วย โอ้ว้าว กล้วยอร่อยจังเลย แต่ฉันอยากกินมากกว่านี้ ขุดหลุมเอาไปเลย แล้วก็เอากล้วยฝังลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องรดน้ำ ว้าว ต้นไม้ที่ฉันปลูกมันเจ๋งจริงๆ ดูนี่สิกล้วยที่ฉันปลูกเองเลย น่ารักมาก อ๋อตอนนี้ฉันต้องการเตียงอาบแดดสำหรับการพักผ่อนด้วย สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็พักได้แล้ว โอ้ว้าวกล้วย เพื่อนบ้านคงไม่ว่าฉันจะกินสักอัน เอออะไรนะหลบไปเลยนะ อย่าทำแบบนี้ เออก็ได้ งั้นตอนนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับสวนหน้าบ้านของตัวเองแล้ว โอ้จริงด้วยฉันมีรถแข่ง แต่มันจะวิ่งที่ไหนล่ะ เราต้องประกอบสนามแข่งอันใหญ่ ใช่แล้ว งั้นก็วิ่งเลย เจ๋งจังเลย วิ่งเร็วมาก โอ้ยน่าเบื่อจังเลยของเล่นเด็กๆ เอาล่ะ ฉันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ในนี้มีชุดเครื่องมือและชิ้นส่วนของชิงช้าของฉัน ใช่แล้ว และตอนนี้ก็ต้องเอามันประกอบกัน แบบนี้เลย ฉันประกอบชิงช้าสีชมพูได้แล้วยูนิคอร์นนั่งอยู่ตรงนี้นะ เยี่ยมมาก และตอนนี้ก็ขาดกล่องจดหมายอ๋อน่ารักจังเลย โอ้ว้าว อืม ฉันก็อยากได้กล่องจดหมายเหมือนกันนะฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันต้องตกแต่งมันด้วยดอกไม้ สีแดง แล้วก็พิมพ์ลายลงไปเลย น่ารักมาก เออ ใช่แล้วเจ๋งมาก ฉันก็มีไอเดียแจ่มๆเหมือนกัน มันเจอกับฮิปโปน้อยของฉัน มันชื่อบ๊อบ มันปกป้องจดหมายของฉัน สวัสดีทุกคน ฉันคือแซมบุรุษไปรษณีย์ฉันเอาจดหมายของพวกเธอมาส่งด้วย เธอมีกล่องจดหมายที่สดใสจริงๆ เอาไปเลย แล้วก็สวัสดีเดน ฉันเอาจดหมายมาให้นายด้วยนะ หวังว่านายจะมีความสุข เอ้ยเจ็บจังเลย ให้ตายเถอะ เป็นกล่องจดหมายเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันไม่เอามาส่งแล้ว โอ้ว้าวแล้วนี่ใครเนี่ย เธอสวยจังเลย นางฟ้าหรือเปล่านะ เออ เออ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เออ นี่คือจดหมายของเธอคนสวย เออขอบคุณ ฉันต้องไปแล้วเจอกัน ฉันไม่รู้ทำไม แต่ฉันเบื่อรถนี้แล้ว เออ โอ้จริงด้วย ฉันยังไม่ทำอะไรกันในบ้านเลย เดี๋ยวเรามาสร้างห้องในฝันกัน โอ้ ในนี้ว่างเปล่ามาก ฉันต้องการอะไรเจ๋งๆในนี้ งั้นเริ่มจากกำแพง สีฟ้าบนผนังมันต้องดูสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็เพิ่มสีให้ทั่ว เจ๋งจัง และอะไรต่อนะ จริงด้วย พรมไง ตัวต่อแบบนุ่มๆ มันเหมาะสำหรับห้องผู้ชายมาก สุดยอด และตอนนี้ยังขาดของเล่นที่กำแพง และมันก็อยู่นี่แล้ว มีทั้งค้อนและก็ปืน blaster โอ้ มีคนเฝ้าของเล่นด้วยนะ มนุษย์สีฟ้าฮอกกี้วอกกี้ด้วยลืมได้เลย เจ๋งมาก ดูนี่นะรูปที่ผนัง แล้วก็คริสตัลก็ไม่เสียหาย เอ้ยระวังด้วย ฉันต้องไว้ที่มุมนี้
Oh.
โอ้ แล้วก็มาเพิ่มบ้านหนูน้อยแฮมสเตอร์ เจ๋งมาก งั้นมาพบพีชเจ้าหนูน้อยแฮมสเตอร์ของฉัน มันจะอยู่กับฉันเลยมีที่นั่งนุ่มๆให้ด้วยทุกอย่างพร้อมแล้ว เจ๋ง ตอนนี้เราสามารถพักผ่อนและเล่นสนุกได้ เจ้าเพื่อนตัวน้อยนำโชคมาให้ฉันในเรื่องเกม ฉันมีทุกอย่างแล้ว มีความสุขจัง มันสุดยอดสุดๆเลย ฉันก็อยากจัดห้องของฉันเหมือนเดนด้วย แต่ก่อนอื่นต้องทำเล็บให้เสร็จก่อนนะ อ๋อ เล็บสีชมพูแบบนี้มันเลิศยิ่งกว่าใคร
Hmm.
เฮ้ย ทำไมกำแพงถึงขาวขนาดนี้ แบบนี้ไม่ได้ อ๋อ น่ารักมากต้องทาสีชมพูด่วนแล้ว เป็นหัวใจหมดเลย
Oh.
อ๋อ น่ารักใช่ไหมะ เธอก็ด้วย
Nice.
อ๋อ สมบูรณ์แบบ อ๋อ
No.
แต่พื้นยังว่างเปล่าอะ มาเพิ่มพรมสีชมพูกันเถอะ น่ารักมากก้อนเมฆน่ารักน่ารัก แล้วก็ไฟสวยๆก็ไม่เสียหาย อ๋อ น่ารัก ฉันมียีราฟสีชมพูด้วยแขนยาวสุดๆฮะ แปะไว้ตรงนี้เลย และตอนนี้ก็รูปแปะฝาผนัง น่ารักมาก เยี่ยมเลย ตอนนี้ต้องมีโต๊ะที่มุมนี้ด้วย
Okay.
ฉันไม่มีที่วางของพอดี และมุมนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกด้วย จะได้แต่งหน้าให้สวยทุกวัน โอ้ต้องแต่งหน้านิดหน่อยนั้นเนี่ย มันเลิศมาก ผมของฉันก็นุ่มที่สุด และน้ำหอมหอมๆคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ดูสิ เยี่ยมมากห้องของฉันมันสวยที่สุดเลยแมวน่ารัก ฉันเกือบลืมไปเลยแมวของฉันชื่อมา ธา
All right, all right, all right.
อืมผนังสีขาวทำให้ฉันเศร้าอะเราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ เริ่มด้วยการทาสีผนังเป็นสีเหลือง เพื่อให้สว่างและสดใสมากขึ้น เทสี แล้วก็ทาด้วยลูกกลิ้ง ฉันชอบทาสีผนังมากๆ ตอนนี้ฉันจะวาดดวงอาทิตย์ สดใส ดูสิ มันน่ารักมาก แล้วก็เรืองแสงด้วย สวยงาม เยี่ยม และตอนนี้เราต้องทาทุกอย่างให้เสร็จฮะ สีเหลืองสมบูรณ์แบบ
Nice.
แต่ฉันไม่ชอบนั่งบนพื้นเลย เราต้องเพิ่มอะไรนุ่มๆ ก็อย่างเช่นทราย ฉันชอบหาทรายมาก เยี่ยม และตอนนี้ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย สมบูรณ์แบบ และตอนนี้ก็กำแพงจะมีรูปน่ารักน่ารัก ฉันมีทั้งดอกไม้และก็เจ้าเป็ดน้อย ฮะ น่ารักจังเลยเจ้าเป็ด โอ้ฉันวางของของฉัน ฉันจะพุทตุ๊กตาสีเหลืองไว้ทั้งหมดเลย อ๋อน่ารัก ใช่แล้วเข้าตรงนี้ แล้วก็โต๊ะที่มุมนี้ ฉันต้องการที่นั่งด้วย
Duh.
โอ้ห่วงยางสีเหลืองเหมาะมากเลย
Oh.
ที่นี่เจ๋งมาก ตอนนี้ฉันอยากเล่นอะคูเลเล่ด้วย แต่ว่าไว้ที่หลัง แล้วก็ดอกไม้บนเพดาน สมบูรณ์แบบและรูปถ่ายสัตว์เลี้ยงน่ารักของฉันด้วย มันน่ารักมากฉันรักมัน มานี่เลยริชี่ อ๋อเพื่อนรักของฉัน ร้องเพลงกับฉันสิร้องด้วยกัน บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์บ้านหลังนี้เธอชอบมากที่สุด มาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
โอ้โหช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ว่าละลายแล้ว แล้วจะทำยังไงกับมันดีอะเธอหัวเราะเร็วเกินไปนะฟีบี้ แต่ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้ว เมื่อไม่นานนี้ฉันเห็น life hack ที่ ติ๊กต็อก ด้วยการวาดรูปด้วยช็อกโกแลต งั้นมาลองกันเลย อืม ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจ อ๋อใช่ น่ากินมาก
Cool.
ให้สิบเต็มสิบไปเลย ตอนนี้เธอเปิดฝาได้แล้วล่ะ ได้เลย ฉันได้ช็อกโกแลตแท่งแบบแช่แข็ง แต่แบบนี้ก็ดีกว่านะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน กลิ่นหอมมาก โอ๊ยเจ็บจังเลย แล้วเข้าสิ หักสิ ช็อกโกแลตโง่ เจนช็อกโกแลตแท่งนี้ไม่อยากถูกฉันกินนะ มันไม่หักเลยสักนิด เอาล่ะจะลองเลียแล้วกัน อืม อร่อยจัง เธอนี่แปลกจริงๆฟีบี้ มันดูดีกว่าวันที่จะวาดรูปช็อกโกแลตด้วยอะไรอีก ดูสิมันคือแมวเหมียวแสนน่ารัก ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้น แต่ยังอร่อยเกินบรรยาย อร่อยจัง ส่วนเธอก็เลยช็อกโกแลตต่อไปนะ เปิดหลังจากสามสองหนึ่งโอ้โห มันคือบะหมี่จีน ฉันได้แบบแช่แข็งอะทำไมโชคร้ายแบบนี้ มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยงั้นก็มาลองกัน ฉันชอบบะหมี่จีน มันอร่อยมาก โอ้แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผ็ดจังเลย ฟีบี้ช่วยฉันด้วยทำอะไรสักอย่างสิ จริงด้วยฉันสามารถละลายบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดร้อนแรงของเธอ เจ๋งจัง นี่แหละที่ฉันต้องการ อืม อร่อยจังเลย ขอบคุณนะเจนที่ช่วยบะหมี่ให้นะ โอ๊ะโทษทีก็มันอร่อยมาก แล้วใครจะเปิดก่อนดี ดูนั่นสิ ฉันเป็นคนแรก โอ้โห ฉันได้พิซซ่าเจ๋งไปเลย แถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วย มันดูน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อย ต้องลองเดี๋ยวนี้ โอ้โหเธอยังมีชีสยืดๆด้วย เจน เธอน่าจะลองเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของฉัน เปิดฝาของเธอเร็วเข้า ก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไรอ่ะ โอ้โห ฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ของฉันมันถูกแช่แข็งแย่ที่สุด ไม่มีชีสยืดด้วย แถมฉันไม่สามารถกัดมันได้อีก ทำไงดีเนี่ย ฟีบี้ฉันอยากกินพิซซ่าอร่อยๆแต่ของฉันมีน้ำแข็งอะ ฉันแล้วๆต้องทำยังไง เอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วฉันจะปิดปากให้เธอ เอาเย่มันได้ผล แล้วเธอคิดว่าไง ฟีบี้ขอบคุณนั้นได้ช่วยมาอร่อยมากๆเลย โอ้เจนฟันหายไปอะ อะไรนะ ไม่จริง เอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวและก็สวยงามและร้ายที่สุด ฉันจะไม่กินพิซซ่าห่วยอีกแล้ว เจนเธอกินพิซซ่าของฉันได้นะ มันทั้งร้อนและก็อร่อยมากด้วย อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันกัน อะไรอะอยากเล่นในน้องสู้งั้นเหรอก็ได้มันเลย รู้ไหมแข่งกับฉันไม่มีประโยชน์หรอก เพราะฉันต้องชนะแน่นอน เห็นไหมล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าคืออะไร เออ ฉันไม่เข้าใจเลยอะมันคืออะไรเนี่ย มันดูแปลกๆ ไม่เข้าใจอะแล้วเธอได้อะไร
Okay.
โอ้โห มันคือจุ๊บจุ๊บ หมายความว่าฉันได้อมยิ้มที่ละลายแล้ว ฉันโชคดีจริงๆ จุ๊บจุ๊บน่ากินจัง อืม อร่อยมาก โอ้ลิ้นของฉัน ติดนะ เจ็บสุดๆเลย โอ้ยโอ้ยไม่นะ ฉันไม่อยากเจ็บนั้นอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะแกล้งเจน ในตอนที่เธอไม่ได้มอง ฉันใช้ลิ้นปลอม และแกล้งมันติดอยู่ อยากรู้จังว่าเธอทำยังไง เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว เจน เจนช่วยฉันด้วยลิ้นของฉันติดอยู่กับอมยิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเพื่อนฉันจะดึง เฮ้อสำเร็จ โอ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะ ลิ้นปลอมกันเหรอมันตลกกันเลย เอาล่ะมาลองอมยิ้มของฉันกันดีกว่า ดูไหมว่าฉันทำอะไร หากเราจุ่มคาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันจะเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋ง โอ้เจ๋งไปเลย เธอต้องการอะไร ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะใครชนะได้เปิดก่อน ง่ายมากฉันชนะ นี่มือนะ โอ้โหว้าว ฉันได้นักเก็ตแล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่ เห็นไหมล่ะ นักเก็ตร้อนๆถึงจะอร่อย โอ้ยร้อน ต้องเป่าสักหน่อย ตอนนี้แหละมาลองกัน อร่อยจัง เจนอย่าแตะต้องนักเก็ตของฉันเด็ดขาดนะ ดูของเธอสิ ก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องได้นักเก็ตแช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำยังไงกับมันดี โอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วย โอ้ยแค่กัดก็เจ็บแล้ว มันกินไม่ได้เลย ต้องทำมันอุ่นด้วยอะไรสักอย่าง ฟีบี้ขอยืมที่หนีบผมแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็รอให้นักเก็ตอุ่นหวังว่าจะพาเร็วๆนะ ฉันไม่ได้นอนนะ ฟีบี้ฝันถึงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่า โอ้โหนักเก็ตของฉันได้ที่แล้วเจ๋งไปเลย มาลองกัน ดูสิมันน่ากินแค่ไหน อร่อยมาก ฉันขอเริ่มก่อนนะ เอาเย่ขอบคุณ ฉันได้วาฟเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะแถมมีควันออกมาด้วย เอาเนยออกไปก่อน ตอนนี้ก็มาลองกัน บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะเธอเปิดฝาได้แล้ว เลิกหัวเราะสักที เอาว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อย เจ๋งจังเลย ตอนนี้มาลองกัน อ่ะอ่ะมันร้อนมากอะฉันลืมไปว่าอาหารร้อนๆไม่ได้อร่อยเสมอไป เฮ้ยขอบคุณนะเจน เธอช่วยฉันไว้ ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว แต่ฉันจะใช้ส้อมกับมีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป่านิดหน่อย แล้วก็ลอง อืม โอ๊ยโอ๊ยเจนเธอทำอะไรอะระวังหน่อยสิ ฉันจะพยายามทำวัฟเฟิลให้แตกไง โอ้มันแข็งมาก ฉันไม่อยากให้ฟันหักอะไม่นะฉันไม่ชอบเลยมันทั้งแข็งและก็เย็น ฉันว่านั่งดูคนกินวัฟเฟิลแสนอร่อยดีกว่า โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจน ฉันจะแบ่งของอร่อยให้เธอด้วยนะ มากินวัฟเฟิลแสนอร่อยด้วยกันสิ เร็วเข้า มันรออยู่นะ เอาเย้มา หนูน้อยวาดรูปเสร็จแล้วเธอต้องการกินอะไรล่ะ เธออยากกินแพนเค้ก ทุกคนทำได้ไหม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วล่ะ พร้อมแล้วล่ะ ย่าพร้อมแล้ว โอ้คุณย่าโอเคไหมคะ มีอะไรหักหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะ งั้นไปเริ่มกันเลย แป้งของย่าก็พร้อม ย่ารู้วิธีทำแพนเค้กที่อร่อยต้องทำยังไง ตอนนี้เรามาทำกองแพนเค้กสำหรับเด็กน้อยกันเถอะ และจากนั้นก็ อืมกลิ่นหอมมากเลย เอาล่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็เพิ่มความหวานลงไปด้วย และหลานรักของย่าต้องชอบมันแน่ๆ จะเพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิลของโปรด และก็ เนยด้วย ส่วนฉันทำแพนเค้กสีรุ้ง เพราะว่าฉันมีแป้งโดครบทุกสีเลย สุดยอด โอ้ทำไมสีฟ้าไหลไม่ออกล่ะ ทำไมอะ ออกมาสิ โอ้ย แป้งเต็มหน้าฉันเลยอะทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วง ฉันออกก็เรียบร้อยแล้ว ทำอาหารต่อกันเลย เอาล่ะ นี่คือแพนเค้กชิ้นแรก สมบูรณ์แบบ มีสีรุ้งแล้วจะขาดยูนิคอร์นได้ยังไง ใช่แล้วต้องมีมันด้วย ทำเสร็จแล้วล่ะ คุณย่าคิดว่าไงบ้างคะ สวยงามมาก ฉันไม่เห็นมีสีดำเลย มันอยู่ที่ไหน ติง โอ้ แกมาแล้ว ไปเอาสีดำมาให้ฉันที ขอบคุณ เยี่ยมมากหยดลงไปสักสองสามหยด เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดูดแป้งขึ้นมาด้วยเข็มฉีดยา มันช่วยวาดสะดวกมากขึ้น ตอนนี้ฉันจะวาดแยงแมงมุมและก็แมงมุมที่น่ากลัวมากๆให้ดู อืม น่ารักจังเลย อืม ดูนั่นสิ ตกแต่งจานด้วยเลือดสด โอ้ หมายถึงน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่นะ แล้วก็วางใยแมงมุมและแมงมุมน่ารักของฉันลงไป ผลงานชิ้นเอกของฉัน โอ้ว้าว เวนส์เดย์มันออกมาสยองเออน่ากินนะ น่ากินมากๆ ใช่ทุกคนพร้อมหรือยัง หนูน้อยรีบๆลองตอนที่มันยังร้อนอยู่ แล้วเรามีอะไรกันบ้าง ทุกจานสวยมากเลย โอ้ยนี่มันคือแมงมุมจริงๆงั้นเหรอ แม่จ๋า ไม่อะมันคือแพนเค้ก เวนส์เดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะแต่ว่าบางทีมันอาจจะอร่อยกว่าที่เห็นกันได้นะ แมงมุมทั้งน่ารักและไม่น่ากลัวสักนิดมันเป็นของกินนะ อร่อยจัง แล้วอะไรต่อ โอ้แพนเค้กกับน้ำเชื่อมฉ่ำๆอืม น่ากินจังเลย งั้นมาลองกัน ทั้งอร่อย แล้วก็หวานด้วย อืมยำยำแล้วอะไรต่อ โอ้ว้าว มันคือแพนเค้กรูปยูนิคอร์นและใส่รุ้งด้วย โอ้บินสูงๆเลยยูนิคอร์นของฉัน แล้วก็บินเข้าปากอ้าอืมมันอร่อยเกินบรรยาย
All right, all right, all right.
และแพนเค้กที่ชนะก็คือยูนิคอร์นอินนิดยินดีด้วย ครั้งนี้หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายส์ทำได้ไหมหนูอยากสุดๆเลย หนูน้อยไม่ต้องห่วงนะ ทุกคนคือมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในห้องครัว ใช่ไหมคะคุณย่า ใช่แล้ว เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาจากไหนกัน อินิดระวังด้วยสิ ย่าเต็มไปด้วยเปลือกมันฝรั่งทั้งตัวเลย อินิดเอ้ยย่ากดไม่ลงหรอก เธอนี่น่ารักจริงๆ ความสุขของย่าให้ช่วยเหรอ ก็ได้ งั้นรีบดึงออกมาให้ได้อีกนิดเดียวได้แล้ว ขอบคุณค่ะคุณย่า ต่อไปฉันจะหั่นมันด้วยมีดแบบพิเศษ ดูสิ เป็นชิ้นมันฝรั่งที่สวยมากๆ แบบหยักๆนะ ความคิดบ้าๆเข้ามาในหัวฉันอีกแล้วล่ะ ฉันจะทำมันฝรั่งหลากสี มันเจ๋งใช่ไหมะ ฉันได้มันฝรั่งสีรุ้งสุดเจ๋ง หนูน้อยต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆ เรียบร้อยใกล้เสร็จแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องเอาไปทอด ฉันมีกระทะแล้วก็น้ำมันด้วย จากนั้นก็เตา แล้วก็ไปทอดกัน เจ๋งใช่ไหมะ มันง่ายมากจนฉันอยากเป็นเชฟเลยนะเนี่ย แค่ต้องใส่หมวกใช่ปะ มันจะเป็นสีรุ้งไหมนะ ตอนนี้ก็มาเรียงที่จาน มันฝรั่งของฉันพร้อมแล้ว อีนิดเธอเก่งมากเลย มันออกมาดีจริงๆนะย่าจะทอดมันฝรั่งเหมือนกัน แต่ว่าย่าทำมันฝรั่งแบบธรรมดาไม่มีสีนะ แต่มันก็อร่อยมากๆอืมแล้วก็กรอบด้วย หยุดกินไม่ได้แน่นอน จากนั้นต้องใส่ซอสมะเขือเทศด้วย อืม อร่อยมาก ส่วนมันฝรั่งของฉันก็สุกแล้ว ตักใส่จานได้ ตอนนี้มาเปลี่ยนสีกัน อ๋อเลอะนิดหน่อยนะ แน่นอนว่าสีดำเหมาะกับฉันมาก แต่ฉันไม่พร้อมสำหรับสไตล์ใหม่แบบนี้ เพราะงั้นฉันอยากทำให้มันฝรั่งเป็นสีดำไม่ใช่ตัวเอง เดี๋ยวฉันจะทำมันฝรั่งจากนรกที่ร้อนแรงของจริง ตอนนี้แหละขั้นตอนสุดท้ายแล้ว วอลล่า เธอคงไม่คิดใช่ไหมว่าฉันจะแค่มันฝรั่งสีดำนะ มันชื่อคลาวส์ หนูน้อยมันฝรั่งพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้มันลองกันเลย ว้าว เป็นมันฝรั่งที่สวยงามจริงๆ ส่วนเวนสเดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่หนูจะไม่กลัวอีกต่อไป มันคือมันฝรั่ง อร่อยสุดๆด้วย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วต่อไปคืออะไร โอ้มันคือมันฝรั่งธรรมดากับซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็ไม่เลวนะ อืม อร่อยมากๆมากๆเลย อร่อยเกินบรรยาย โอ้แต่จานนี้ทำให้หนูสนใจสุดๆ มันคือมันฝรั่งสีรุ้ง หนูเคยเห็นมันแค่ในฝันเท่านั้นนะเนี่ย อืม แล้วฟันก็เปลี่ยนสีด้วย หนูอิ่มแล้วล่ะ แต่ผู้ชนะก็คือมันฝรั่งสีรุ้ง ว้าว อินนิดเธอชนะอีกแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะทำได้ดีมาก หนูน้อยเกือบวาดรูปเสร็จแล้ว ครั้งนี้คืออะไร เธออยากกินเบอร์เกอร์ ว้าว ทุกคนพร้อมหรือยัง แน่นอนต้องพร้อมอยู่แล้ว ย่าจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของหลานเลย ตอนนี้จะปิ้งขนมปัง จากนั้นก็เพิ่มมะเขือเทศที่หั่นเป็นแว่นๆซะก่อนนะ แบบนี้เลย และเนื้อสับด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทอดเนื้อจากเนื้อสับที่ดีเท่านั้น แบบนี้ และหลังจากนั้นก็สามารถเอามาประกอบร่างกันได้ ขนมปังผักสลัดสดๆ เนื้อชุ่มฉ่ำชีส มะเขือเทศและขนมปังอีกชั้นหนึ่ง โอ้เย่ย่าทำเสร็จหมดแล้วล่ะ โอ้ไม่เอานะอีนิด มันแค่แซนด์วิชง่ายๆ ไม่ต้องมาอ้อนย่าเลย เอาล่ะหนูก็มีไอเดียเหมือนกัน ขนมปังมันธรรมดาเกินไปฉันใช้อะไรที่อร่อยมากกว่านั้น โดนัท จากนั้นราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่หวานๆ วัตถุดิบก็คือ ขนมและขนมเยอะๆ หนูน้อยชอบทุกอย่างที่มีรสหวาน เปรี้ยวและก็อร่อยด้วย ขนมหวานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันอร่อยมากเลย
All right, all right, all right.
เอาล่ะเหลือแค่ยังเพิ่มมัชเมลโล่ด้วย อืม น่ากิน ทั้งอร่อยและหวานด้วย ฉันยังอยากกินมันเองเลยนะเนี่ย ดูสิ สวยงามมาก พร้อมแล้ว
Uh-oh.
เอาล่ะ ขนมปังดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นใส่ชีสลงไป เนื้อทอดแดงๆ เราต้องการชีสมากกว่านี้ แล้วก็เลือดด้วย โอ้ ฉันหมายถึงซอสมะเขือเทศนะ ใช่แล้วเยี่ยมมาก และอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะ การตกแต่ง มันฝรั่งทอด มันจะกลายเป็นเลนที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ประหลาดของฉันเอง ติงฉันต้องการความช่วยเหลือ
Let's go!
ใช่ ไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่กินทุกคนหรอก มันไม่มีปากด้วยซ้ำ เธออยากได้เยลลี่ลูกตาของฉันงั้นเหรอ นี่ ฉันก็อยากกินมันเหมือนกันนะ ขอบใจมากติง ตอนนี้เอาเยลลี่ลูกตามาให้ฉัน มันเหมาะกับเธอมาก แต่ตอนนี้เบอร์เกอร์ของฉันต้องการมันมากกว่า เบอร์เกอร์ของฉันออกมาน่ารักมาก พร้อมให้ลองแล้ว อืม เบอร์เกอร์ดูน่ากินมาก เริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นเริ่มจากสัตว์ประหลาดแล้วกัน อ้ามตลกมากเลย อืม แล้วก็อร่อยมากด้วย อืม อืม แล้วอะไรต่อ อ๋อ ใช่แล้ว เบอร์เกอร์ชิ้นนี้ดูเหมือนที่หนูวาดเลย มันต้องอร่อยแน่นอน งั้นมาลองกัน เอ๊ะ มันหัวหอมนะใครที่แยง ไม่ล่ะหนูไม่อยากลองอีกแล้ว คุณย่าหนูไม่ชอบกินหัวหอม เอาล่ะ ยังเหลืออันที่สดใสที่สุดอยู่ มันคือเบอร์เกอร์หวานๆจากอีหนึ่งนั่นเหรอ มีมัชเมลโล่ด้วยมีแล้วเลยทั้งหวานและอร่อย หนูเลือกไม่ได้อะงั้นมานับกัน และผู้ชนะคือจานนี้ อืมแถมยังมีเยลลี่ลูกตาด้วย แบบนี้ชนะใสๆเวนส์เดย์ยินดีด้วยนะ มันทำให้เธอดีใจใช่ไหม โอ้ว้าวเร็วเข้าเวนส์เดย์ยิ้มให้กว้างกว่านี้สิ ยิงฟันเลย ไม่เหรอ ช่างเถอะที่มีรอยยิ้มที่สวยมากนะ หนูอยากดื่มโกโก้ ทุกคนทำได้ไหม ทุกคนพร้อมหรือยังหวังทุกคนจะทำได้นะใครจะเริ่มเป็นคนแรกล่ะ เร็วเข้า อ่าตอนนี้อยากจะผสมผงโกโก้กับนมในหม้อ มันจะออกมาเป็นโกโก้ที่อร่อยที่สุดเลย มาเพิ่มช็อกโกแลตแท่งกันด้วยนะ อืม เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย และโกโก้ต้องดื่มจากแก้วที่มีหน้าของคุณย่าอยู่เท่านั้น ดีขึ้นเยอะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งที่นี่ คุณย่าเก่งที่สุดเลยค่ะ แต่ของฉันก็ไม่แพ้กันโกโก้นะ ฉันเจอช็อกโกแลตที่อร่อยมากด้วย ตอนนี้เติมน้ำตาลลงไปในหม้อ ใช่ค่ะแค่นิดเดียว นิดเดียวนะ
Okay.
โอ้มันหกนะคะ และตอนนี้ก็นม เอ้ยทำหกซะแล้ว แต่ว่ายังเหลือพอสำหรับโกโก้อยู่บ้าง
Okay.
เอาล่ะต่อไป สีขาวน่าเบื่อต้องเติมสีฟ้าให้เหมือนท้องฟ้าด้วย ดูสิสวยจังเลย แล้วก็ครีมสีเหลืองจะมีประโยชน์ ตอนนี้เราจะวาดมันที่ปากแก้ว และอย่าลืม sprinkle สีสันสดใสด้วยนะ จากนั้นก็เทโกโก้สีฟ้าของเราลงไป เจ๋งใช่ไหมะ ฉันคิดว่ามันสุดยอดมากเลย หนูน้อยต้องดีใจแน่นอน หวานกว่านี้แต่ตกแต่งอีกนิดหน่อย เธอชอบมันไหม สวยงามมาก ฉันทำเสร็จแล้ว ติงเธอเห็นสีน้ำแสบตานั่นไหม ทำไมฉันต้องมาอยู่รวมกับคนพวกนี้ด้วย ฉันคิดว่าเธอคงรู้ว่าฉันจะทำโกโก้แบบไหนนะ เทโกโก้สุดเข้มข้นลงในแก้วโฟด แล้วก็เพิ่มเครื่องประดับและหนอนที่น่ากลัว มันก็แค่เยลลี่นะ ไม่ต้องกลัวหรอก พร้อมแล้ว ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลย หนูน้อยเธอพร้อมหรือยัง ใช่แล้วหนูพร้อมเสมอ โกแก้วดูน่าอร่อยมาก โกโก้แก้วนี้สดใสสุดๆ อีนี่เป็นคนทำมันอย่างแน่นอน อร่อยจังเลย อืม อ๋อ และอันนี้คือคุณย่าที่รักของหนู อืม โกโก้ของคุณย่าอร่อยเสมอเลย โอ้เวนส์เดย์อีกแล้ว กะโหลกที่เธอชอบ งั้นมาลองกัน อืม ทั้งเยลลี่และโกโก้อร่อยมากเลย
Okay.
แต่หนูต้องเลือกแก้วนึงนะสิ งั้นหนูเลือกแก้วนี้ อินิ